สวัสดีค่ะ เรากำลังเดินทางไปที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง เย้ ถึงแล้ว นี่คือร้านอาหารขึ้นชื่อของหลวงพระบางนะคะ
ข้างบนเขาก็มีที่นั่ง
ห้องครัวก็อยู่ท่ามกลางธรรมชาติเลย เดี๋ยวเราจะเดินลงไปดูข้างล่างกันนะคะ ในขณะที่เรากำลังเดินหาโต๊ะนั่งนะคะ ก็ถือเป็นการเดินสำรวจบรรยากาศภายในร้านไปด้วยเลยค่ะ
แมว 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 แมว
และนี่ก็เป็นภาชนะทานอาหารนะคะ ธรรมชาติสุดๆเลย โอ้โห นี่เป็นน้ำพริกนะคะ แล้วนี่ก็เป็นส้มตำนะคะ ตำซั่วผักมาเยอะมาก และนี่ก็เป็นซุปนะคะ เป็นซุปอะไรสักอย่างจำชื่อไม่ได้แล้ว แต่อร่อยจริงๆ นี่ก็จะเป็นแกงเห็ดนะคะ อร่อยทุกอย่างเลยค่ะ ที่เนี่ยอาหารเขาจะแบบเป็นรสชาติของท้องถิ่นจริงๆนะคะ ตอนนี้เราก็ทานอาหารเสร็จเราก็กลับมาที่พักนะคะ วันนี้ก็มีความสุขสุดๆเลย ทานอาหารอร่อยได้ชมบรรยากาศนะคะ ตอนนี้เราก็จะกลับมาพักผ่อนสักแป๊บหนึ่ง ช่วงเย็นเราก็จะออกไปท่องเที่ยวกันที่ตลาดคนเดินหลวงพระบางค่ะ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ.